แนวคิดเมือง 15 นาที ประสบความสำเร็จในปารีส แต่ไม่ใช่ในลอนดอน แนวคิดเมือง 15 นาทีเป็นแนวคิดที่กำลังได้รับความสนใจและนำไปใช้ในหลาย ๆ มหานครทั่วโลกนะครับ เป็นแนวคิดพื้นฐานที่จะบอกว่าองค์ประกอบในชีวิตประจำวันปกติของมนุษย์เราเนี่ยควรจะอยู่ในระยะทางไม่เกิน 15 นาทีด้วยการเดินเท้า ขี่จักรยานหรือขนส่งมวลชนจากบ้าน องค์ประกอบ 4 อันที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิตประจำวันก็คือ work learn live and play นะครับ ก็คือไปทำงาน เรียนหนังสือ ใช้ชีวิตปกติประจำวัน หรือ play คือการพักผ่อนหย่อนใจของทุกเพศทุกวัยนะครับ ถ้าองค์ประกอบเหล่านี้อยู่ในระยะที่จากบ้านเดินเท้าขี่จักรยานได้ไม่เกิน 15 นาที ก็แปลว่าเราไม่ต้องพึ่งพารถยนต์ส่วนตัว แล้วเราก็จะประหยัดเวลาในการเดินทางลงเป็นอย่างมาก สามารถมีเวลาเหลือไปใช้ชีวิต ไปพักผ่อน ไปทำงานและอื่นๆ ที่จะทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพดีขึ้นได้ แล้วก็แน่นอนว่าลดการใช้พลังงานฟอสซิล ลดภาวะโลกร้อน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และนำมาซึ่งสิ่งที่ดีต่างๆ กับเมือง กับตัวเอง และกับส่วนรวมนะครับ แต่ว่าแนวคิดนี้เนี่ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จในทุกที่ครับ แนวคิดนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เรียกว่าเป็นต้นแบบเลย ก็คือในปารีสประเทศฝรั่งเศส แต่แนวคิดนี้กลับไม่ประสบความสำเร็จเลยในมหานครลอนดอน ไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่างมาสนับสนุนก็คือ Ultra Low Emission Zone หรือว่า ULEZ ในมหานครลอนดอนเพื่อจะห้ามรถยนต์ที่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงเข้าสู่พื้นที่นี้ก็คือจำกัดการเข้าของยานพาหนะที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็โดนประท้วงเป็นอย่างมาก หรือว่าการปิดถนนออกฟอร์ดสตรีทนะครับให้เป็นถนนคนเดินก็โดนคนประท้วงแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ นิตยสาร The Guardian นะครับเว็บไซต์ของเขา theguardian.com เนี่ยเขาก็ได้ไปสัมภาษณ์ professor ของ Sorbonne University ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับคุณ Carlos Moreno ซึ่งเขียนหนังสือเกี่ยวกับประเด็นของเมือง 15 นาทีด้วยนะครับ เขาบอกว่าหลักการพื้นฐานของเมือง 15 นาทีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการโต้แย้งหรือคัดค้านวิถีการวางผังและออกแบบเมืองในยุคโมเดิร์นหรือประมาณเมื่อ 60-70 ปีที่แล้วแต่เมืองมันอยู่นานนะครับอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เขาบอกว่าเมืองในสมัยก่อนเนี่ยเป็นเมืองที่พึ่งพารถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักเพราะว่าเป็นเมืองที่ออกแบบเพื่อให้เกิดการแบ่งแยกอย่างชัดเจนใน3มิติ แบ่งแยกในมิติที่1ก็คือแบ่งแยกทางเพศ ก็คือเขาบอกว่าเมืองในยุคก่อนเนี่ยบอกว่าเพศชายสามีเนี่ยนะครับจะทำงานอยู่กลางเมืองส่วนภรรยาแล้วก็ครอบครัวเด็กๆนะครับก็จะอยู่ที่บ้านในบริเวณชานเมืองเพราะฉะนั้นแยกที่1แล้วนะครับ แยกที่2ก็คือการแยกโซนนิ่งของการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละประเภท เมืองในยุคเดิมเนี่ยเขาบอกว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละประเภทเนี่ยต้องแยกกันเพราะว่าตัวตนของมันเนี่ยรบกวนซึ่งกันและกันอย่างเช่นย่านของอุตสาหกรรมก็ส่งเสียงดังส่งกลิ่นเหม็นนะครับในยุคนั้นไม่สามารถป้องกันมลภาวะได้เพราะฉะนั้นก็ไม่เหมาะสมกับการอยู่กับโซนของที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสมกับการอยู่ข้างโซนของราชการหรือว่าโซนการค้าการบริการแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นจึงมีการแยกโซนโดยเด็ดขาดมิติในการแยกที่3ก็คือการแยกระดับรายได้หรือฐานะ เพราะว่ามีการแยกระหว่างที่อยู่อาศัยและแหล่งงานและพื้นที่ต่างๆของคนที่มีฐานะแตกต่างกันคนยากจนก็จะอยู่ในชุมชนของกลุ่มผู้มีรายได้น้อยชนชั้นกลางก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ส่วนคนรวยคนที่มีรายได้ดีก็จะอยู่บ้านเดี่ยวบริเวณชานเมืองแล้วก็อยู่ใกล้พื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมดีคือพื้นที่สีเขียวที่อยู่รอบเมืองนะครับ ด้วยการวางผังที่มีการแยก3มิติแบบนี้นะครับผลที่ตามมาก็คือเมืองสมัยโมเดิร์นหรือ 60-70 ปีที่แล้วแล้วก็ถ่ายทอดมาจนถึงทุกวันนี้คือเมืองสำหรับรถยนต์ครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจะถูกแยกขาดออกจากกันอยู่ไกลกันหมดแยกเป็นเขตเศรษฐกิจการเงินการธนาคารเขตราชการเขตการค้าการบริการเขตอุตสาหกรรมเขตที่อยู่อาศัยซึ่งแต่ละอันก็แยกขาดออกจากกันการเดินทางก็ยังคิดในรูปแบบเดิมครับก็คือบ้านอยู่ชานเมืองที่อยู่อาศัยแล้วก็ขับรถเข้ามาทำงานในเมือง แล้วก็เกิดการแยกของที่อยู่อาศัยของแต่ละชนชั้นตามฐานะคนรวยคนปานกลางแล้วก็คนยากจน เพราะฉะนั้นวิธีการออกแบบแบบนี้ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งเมืองนะครับแย่ลงเพราะว่าการเดินทางด้วยรถยนต์เป็นหลักก็นำมาซึ่งการเสียเวลารถติดนะครับอยู่ในยานพาหนะเป็นหลักแทนที่จะได้ใช้เวลาพักผ่อนเวลาทำงานก็หายไป การก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นำมาซึ่งภาวะโลกร้อนและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในปารีสเองเนี่ยนะครับก็เคยมีปัญหานี้ก่อนที่จะมีแนวคิดเมือง 15 นาทีเข้ามาอย่างเช่นเขตด้านตะวันออกเฉียงเหนือของมหานครปารีสเนี่ย มีคนถึง 40% ครับที่อยู่ในที่อยู่อาศัยประเภท Public Housing หรือว่าบ้านการเคหะของบ้านเรานะครับ แต่ว่าก็มีรูปลักษณ์สภาพแล้วก็สภาพแวดล้อมดีกว่าการเคหะของบ้านเราเยอะๆนะครับ แต่ส่วนพื้นที่ที่คนรวยเขาอยู่กันครับก็คือเขตทางด้านตะวันตกของมหานครปารีสมีที่อยู่อาศัยเพียง 5% เท่านั้นครับที่เป็นบ้านของการเคหะของปารีส ประเด็นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดการแยกขาดทั้ง3มิติตามมา วิธีการแก้ปัญหาของเขาก็คือว่าเขาแก้ปัญหาด้วยหลักการเมือง15นาทีโดยทำให้เมืองดีขึ้นด้วยการแก้ปัญหาของการแยกทั้ง3อันนี้โดยการผสมผสานครับ แล้วให้องค์ประกอบต่างๆอยู่ในระยะใกล้กันทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็จะแก้ปัญหาการใช้รถยนต์ได้เพราะว่าสามีไม่ได้อยู่ชานเมืองแล้วก็แหล่งงานอยู่กลางเมืองส่วนแม่บ้านกับลูกอยู่ที่ชานเมืองอีกต่อไปแล้วนะครับแต่มันอยู่ผสมผสานปะปนกันการแยกโซนต่างๆก็จะไม่ได้แยกขาดมีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบที่เรียกว่า mixed use แล้วก็ยัง mixed income เข้าไปด้วยนะครับ ตัวอย่างของ ปารีสที่ประสบความสำเร็จอันนี้ก็คือในเขตที่7ของมหานครปารีสครับ พื้นฐานทั่วไปจะต้องคิดว่าถ้าย่านนั้นเป็นย่านที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้สูงคนรวยอยู่ในบริเวณนั้นและเติมเอาที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยเข้ามาปะปนผสมผสานกัน สิ่งที่ทุกคนคิดตามมาก็คืออัตราการก่อเหตุอาชญากรรมต้องสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าในหัวของเราคิดว่าผู้มีรายได้น้อยก็มีความเสี่ยงหรือมีแนวโน้มที่จะก่อเหตุอาชญากรรมสูงกว่ากลุ่มคนรวยอยู่แล้วเอาเขาเข้ามาปนกันผู้มีรายได้น้อยยิ่งมีความกดดันนะครับเข้ามาอยู่ในย่านที่อยู่อาศัยของคนรวยโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอาจจะไม่เหมาะสมกับเขาชีวิตไม่เหมาะสมกับเขาก็กดดันให้เขาก่อเหตุอาชญากรรมเพิ่มขึ้นได้ ตอนที่ท่านนายกเทศมนตรีหญิงแห่งนครปารีสนะครับคุณแอนเน่ฮิดาโกได้ทำการเสนอว่าจะเอากลุ่มคนจนเข้ามาแทรกผสมปนเปกับกลุ่มคนรวยในเขตที่7ก็โดนประท้วงเป็นอย่างมากครับบอกว่าไม่ได้มันอยู่กันไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ก่อให้เกิดปัญหาทะเลาะกันจี้ปล้นชิงทรัพย์ต่างๆมากมายแต่ว่าท่านนายกเทศมนตรีไม่ยอมครับยืนยันว่าเมืองที่ดีต้องมีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสานทั้ง mixed use mixed income mixed race แล้วก็ mix ทุกอย่างนะครับ ปรากฏว่าก็ยืนยันที่จะเอาที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนเข้ามาเติมในย่านที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้มาก แล้วณวันนี้ประสบความสำเร็จครับ เขาสามารถอยู่กันได้อย่างผสมกลมกลืนแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันทำให้คุณภาพชีวิตของเขตที่7เนี่ยดีขึ้นมากแล้วก็ได้รางวัลในการพัฒนาเมืองหลายๆอย่างทีเดียวในเขตที่7นี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าหลักการที่ดีเนี่ยสำหรับคุณคาร์ลอสโมเรโนผู้เขียนหนังสือเมือง15นาทีเนี่ยเขาบอกว่าในย่านที่ดีจะต้องมีการผสมผสานในสัดส่วนนี้ครับประมาณนี้ก็คือ 50% เป็นที่อยู่อาศัยของคนจนในลักษณะของบ้านการเคหะหรือบ้านที่ได้รับการสนับสนุนอุดหนุนจากรัฐ อีก 25% เป็นที่อยู่อาศัยของชนชั้นกลาง และอีก 25% เป็นที่อยู่อาศัยของคนรวยผู้มีรายได้มาก ด้วยการผสมผสานแบบนี้เนี่ยนะครับ จะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้และมีองค์ประกอบต่างๆในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสม ทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าแล้วในมหานครเนี่ยราคาที่ดินแพง พวกองค์ประกอบต่างๆที่ผมบอกตะกี้ work learn live and play ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดเมือง 15 นาทีได้ เพราะ ที่ทำงานร้านค้าของชุมชน โรงเรียนของชุมชน พื้นที่พักผ่อนหย่อนใจจะต้องมาอยู่ในระยะ 15 นาทีจากบ้านทุกคน ก็คืออยู่ศูนย์กลางชุมชนนี่แหละครับ ไอ้พวกโรงเรียนสวนสาธารณะไม่มีปัญหาครับ ที่ดินรัฐหรือว่ารัฐสามารถจะมาหาได้ละ ไม่ได้ยากอะไร แหล่งงานครับ แน่นอนเขาทำงานแล้วเขาได้เงิน เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถที่จะมีเงินมาลงทุนจ่ายค่าเช่าได้ แต่อันสำคัญครับคือ live พวกร้านค้าปลีกนะครับ ภายในชุมชนเนี่ยมันจะอยู่ได้ยังไงในราคาที่ดินแบบปารีสหรือว่ามหานครอื่นๆนะครับ ราคาที่ดินก็ต้องแพงอยู่แล้ว ปารีสทำยังไงครับ ปารีสให้งบประมาณในการสนับสนุน เพื่อให้ร้านค้าปลีกเนี่ยสามารถที่จะได้เงินอุดหนุน เงินชดเชย หรือเงินเพิ่มที่จะไปจ่ายค่าเช่าตามราคาตลาดของราคาที่ดินในมหานครปารีสได้ เขาให้เงินหรือมีงบประมาณสำหรับตัวนี้นะครับ 200 ล้านยูโร หรือว่า 8,000 ล้านบาทไทยนะครับ เพื่อให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีเงินไปสู้กับราคาค่าเช่าที่ดินในปารีสที่แพงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ปารีสทำเนี่ยประสบความสำเร็จครับ แต่ว่าที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นว่าลอนดอนไม่ประสบความสำเร็จเลย จะออกมาตรการต่างๆเพื่อสิ่งแวดล้อม กำหนดเขต Ultra Low Emission Zone ไม่ให้ยานพาหนะที่ก่อให้เกิดมลภาวะสูงยังใช้พลังงานสันดาปหรือว่ารถยนต์เก่าเกินกี่ปีกี่ปีไม่ให้เข้าตรงนี้ ให้คนเดินเท้าคนขี่จักรยานใช้ขนส่งมวลชนที่เป็นรถไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะทำให้ย่านนั้นมีคุณภาพอากาศที่ดีขึ้น หรือการปิดถนน เพื่อที่จะทำให้ คนเดินเท้าขี่จักรยานได้สิทธิเป็นลำดับแรกในถนนสำคัญถนนสายเศรษฐกิจของเขา คนขับรถมาประท้วงหมดเลยครับ Professor Moreno ก็ได้ตอบข้อสงสัยอันนี้ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมองเห็นว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศที่ประชาชนออกมาประท้วงเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่เสมอนะครับ แต่ในประเด็นนี้คนฝรั่งเศสยอมรับและที่สำคัญครับเขาบอกว่าความเข้มแข็งของนายกเทศมนตรีเป็นองค์ประกอบสำคัญมากๆ ที่ฝรั่งเศสถามว่าตอนออกโครงการเมือง 15 นาที ปิดช่องทางจราจรไปช่องทางหนึ่งให้ขี่จักรยานเป็นหลัก ทำพื้นที่ที่จะตอบสนองในระยะเดินเท้าทั้งหมดเนี่ยโดนผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัวประท้วงไหมโดนครับแล้วก็โดนอย่างหนักมาก แต่สิ่งที่นายกเทศมนตรีฮิดาโกตอบกลับไปก็คือเขายักไหล่แล้วก็ไม่สนใจครับเขาบอกว่าฉันชนะการเลือกตั้งด้วยแนวคิดเมือง15นาทีมา2สมัยต่อกันแล้ว แปลว่าประชาชนยอมรับแนวความคิดเมือง15นาทีคุณจะมาประท้วงอะไรฉันไม่สนใจ แต่ว่าที่ลอนดอนครับ นายกเทศมนตรีไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้นแล้วก็ไม่ยืนยันที่จะใช้หลักการเมือง15นาทีใช้หลักการที่สนับสนุนการใช้การเดินเท้าการขี่จักรยานการขนส่งมวลชนมากกว่าการใช้รถยนต์ส่วนตัวอย่างเข้มแข็งอย่างที่ปารีสทำดังนั้นต้องบอกว่าหลักการเมือง15นาทีที่ปารีสประสบความสำเร็จเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยความเข้มแข็งและการยึดมั่นในหลักการว่าเมือง15นาทีจะประสบความสำเร็จได้ในมหานครปารีสแล้วทำตรงนั้นมาให้ประชาชนเห็นว่ามันทำได้จริง ทีนี้ลองมองย้อนกลับมาในกรุงเทพของบ้านเราแล้วกันนะครับมหานครต้องเปรียบเทียบกับมหานครสิ่งที่ กรุงเทพเป็นก็เป็นปัญหาของ การแยกขาด3มิติแบบที่ผมเล่าให้ฟังนะครับแยกขาดของแหล่งงานกับที่อยู่อาศัยแหล่งงานอยู่กลางเมืองที่อยู่อาศัยอยู่ชานเมืองต้องใช้รถยนต์แน่นอน การใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทอื่นก็ยังแยกโซนกันอย่างเด็ดขาดโซนอุตสาหกรรมโซนพาณิชยกรรมโซนแหล่งงานโซนราชการโซนที่อยู่อาศัยและอื่นๆนะครับและก็แต่ละประเภทการใช้ประโยชน์ที่ดินของการอยู่อาศัยก็ยังแยกตามฐานะเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นองค์ประกอบต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมันแยกขาดกันอยู่แล้วแล้วก็ระยะทางต่างๆมันก็ไกลมากนะครับ ดังนั้นการสร้างเมือง15นาทีสำหรับกรุงเทพอาจจะต้องเล็งที่สถานีรถไฟฟ้าต่างๆในฐานะศูนย์กลางที่จะรวมเอาแหล่งงานสถาบันการศึกษาโดยรอบนะครับ พื้นที่พาณิชยกรรมแล้วก็พื้นที่สาธารณะต่างๆให้ชุมชนโดยรอบสามารถที่จะ work learn live and play ในระยะ15นาทีได้ ก็คงต้องขับเคลื่อนกันต่อไปแล้วก็ที่สำคัญของคุณคาร์ลอส โมเรโนคือผู้บริหารเมืองต้องเชื่อมั่นเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะผลักดันแนวคิดนี้ออกมาเป็นความเป็นจริงได้แม้ว่าจะต้องต่อสู้กับผู้ใช้รถยนต์ส่วนตัวก็ตามที วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ